พี่น้อง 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 ติ ติ พี่น้อง พี่น้อง เอาเห็ด เอาเห็ดจ้า อันนี้มันหลายคน เอา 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 อย่ามาเห็ดปวกนะบัดนี้ มาแต่เช้าพี่น้องไป ไปกินข้าวเช้า ไปกินข้าวเช้าป่า สวัสดีนะคะ บรรยากาศเก็บเห็ดป่าเดิมนะคะ ป่าใหญ่ป่าเดิม เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน โอ้โห ดอกงามอยู่ เห็ดไข่พี่น้อง วันนี้ว่ามาลุ้นเห็ดปวกพะนะ เจ้าได้เห็ดปวก บ่ทันฮองตาอยู่ จะหาแนวฮองตาก่อน เห็ดไข่น้อย กำลังจุ่มๆ พี่น้อง เอ้ย เออ อย่าฟ้าวหัว ฟ้าวหลุดเด้อ ไอ้ดอกเขาชอบหลุด เห็ดยังมีดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวก ดอกเดียว โอ้ย เดี๋ยวหาหมู่ก่อน ได้หลายปะ ไอ้แม่
เนี่ย นี่เห็ดอันนั้นนี่
โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง มองไปแม่เอียดของแม่อีคืองามแท้ อุ้ย หมานแล้วพี่น้อง อุ้ย ดอกงามคัก เตี้ย บ่ยากเตี้ย เพิ่นเอาเห็ด เอาเห็ด เอาเห็ด เพิ่นเอาเห็ดปวก เห็ดปวก อุ้มใหญ่บ่ อุ้มใหญ่บ่ ใช่ล่ะ
อย่าเฝ้าเหยียบเด้อ เป็นหมู่อยู่
ใช่ล่ะ
พูด พูด
ข้างหน้าบ่
ข้างหลัง
เออ เขาสิถ่าย โอ้ เดี๋ยวเอาเห็ดอยู่ พี่น้อง พี่น้อง ติ ติ ซะบ่ พี่น้อง พุ้น พี่น้อง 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 เอาเห็ด เอาเห็ด เห็ด เห็ด พี่น้อง เอาเห็ด เอาเห็ดจ้า มันอันนั้นแล้ว มันนั่น มันเฒ่าละ มันเฒ่าละแม่อิด
มันเบิด
ของข่อยนี่ไหม ของข่อยมันเฒ่า
นี่ ขึ้น
ข่อยเห็นแต่พี่น่ะเด้ เออ มันเฒ่าอ่ะ
มันบ่เฒ่าแล้วนั่น
บ่ มองข่อยเห็นนี่ไหม
เอาอยู่น่ะ มีแต่ดอกมันบานนั่น
โอ้ย
เด้อล่ะ โอ้ มันนี่เด้อ ดอก
โอ้ย ข่อยบ่เห็นอัน ข่อยละบ่ได้ขา ข่อยละบ่ได้ขา เออ ข่อยละบ่ได้ขา
อันนี้เหยียบหัวมัน
เตี้ย เขาก็ พี่น้อง โอ้ เขาเจ้าเอิ้น เอาเห็ดอยู่ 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 ข่อยก็ฟ้าวฟ้าว เฒ่าเบิดละหม่องข่อย เห็นไหม โอ้ ข่อยเอาคือเก่า ข่อยเอาคือเก่า
อีเอาบ่ทันเบิดอยู่ไหน อีบ่ทันน่ะ
ตีตาทายก็ทายบ่เห็นเห็ด <laughs> โอ้ย เรียกหัวนี่ มึงคักๆ เด้อ มึงคักๆ เด้อ ใต้ใบไม้ติ
บ่เห็นดอกก็คล้ายหนูก็
ก็บ่เห็นเลยเนาะ เออ กะตา <laughs> กะตาขวม <laughs> โอ้ย กะตา
นุ่มๆ อยู่นี่แหละ
กะตาขวม
นุ่มๆ อยู่น้ำเย็นอยู่มันหั่น
โอ้ย โอ้ย ยุงกะหลาย โอ้ย ก็มีแต่ป่าเนาะ ใส่ละมาอิด เออ มึง ข่อยละบ่ถ่ายซื่อๆ บ่เห็นนั่น หาคนเอาเห็ดได้ยังนี่ มันไกลเลย <laughs> ถ่ายไกล โอ้ย เห็ดเกลือใหญ่พี่น้องละ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เกลือใหญ่ บู๊ บ่ได้เอาขาเด้นี่ เอาขาครึ่งเดียว <laughs> บู๊ เห็ดเกลือใหญ่ ต้องข่อยวางอันนี้ใหม่ก่อน เอาอันนี้ไปไว้พี้ เอาเห็ดปวกขึ้นไว้เทิงก่อนพี่น้อง เห็ดปวกก็สิมุ่นแล้ว มันเกลือใหญ่มาทับนี่ เอาเกลือ ข่อยเก็บเอาแต่ดอกคักๆ ได้อยู่นี่ ขาข่อยบ่ได้เห็ดปวกไหม ข่อยบ่ได้ขาเลยแม่ แม่เห็ด ข่อย เพราะว่าข่อยมันบ่ได้เอาเสียมเนาะ บ่ได้ใส่เสียม มุ่นอับหับ <laughs> พู้นนะ นี่จังแม่นนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เกลือดอกเดียวเต็มตา <laughs> โอ้ย เห็ดอะไร เห็ดอะไร โอ้โห เอา ก็เป็นมาแล้ว โอ้ ว้าว สวย โอ้ย ยังนี่ หลงกันพี่น้อง ข้าจะเอาเห็ด ข้าจะเอาเห็ดก็หลงกันแล้ว หลงกันแต่เช้า หักซ้ำ หลงกันแต่เช้าเลย คือว่าเอาเห็ดนี่พี่น้อง เออ โอ้ แสดงว่าแมงเขาเกาะกัดแล้วเนาะ คันมันมีเนาะ ย่างต่ำตึกโลดเด้ เอาแม่อิด แม่อิดจังได้ดอกงาม แต่ว่าพ่อใหญ่เมกับข่อยมุ่นอับหับ บ่ ดอกตูมนั่นล่ะ เห็ดแหละ เห็ดนั่นแหละพี่น้อง ปะน้อยอะ ดอกตูมล่ะ เลี้ยวบ่เห็นพากันเหยียบ <laughs> เห็ดถ่านนี่น่ะ เห็ดถ่านน้อยหรือถ่านใหญ่ล่ะพี่น้องอันนี้ โอ้ มันเฒ่าแล้ว บ่ดอก ให้เขาเป็นเสื้อซะ เห็ดถ่านน้อย แต่ว่าเขาดอกเฒ่าเนาะ แต่ว่ามันใบใหม่ที่แรก แต่มันเห็ด <laughs> เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้ย ไปทางเฒ่าๆ อีกแล้ว ยุง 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 โอ้ย เอาหน่อยได้อยู่ไสอะ พักกินข้าว พักกินข้าวเช้าพี่น้อง พักกินข้าวเช้าเด้อ ได้เห็ดซ้ำนี่แหละ พักกินข้าว โอ้ย โอ้โห ของเจ้ายังได้หลายก็ด้วย
มุนอุ้ยปุ้ย
โอ้ย วางเห็ดคือจังยายตุ๋ยเลยเนาะ เห็ดได้หลายแต่ว่าวางเห็ดคือจังยายตุ๋ย อันนี้ก็ได้งามอยู่
เขาจะไปขูดจังดอกกระดาษ มันบ่แม่นยามไปขูดเด้
นี่ล่ะพักกินข้าว พอใส่คือว่าหมานแท้ หญิงพวงนี่แหม บ้า มันได้เห็ดงามตัวนี้ ดอกไง นี่พักกินข้าวพี่น้อง โอ้ มันฟ้าวหลายละ ขาก็ดำปีปี ไปอักเอาเห็ดผู้เดียวเด้อเพิ่นว่า เนี่ย หมานเนาะ หมานไผหมานมัน อ่ะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าว กินข้าว อู้ ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง
ไปข้างๆ
จวดจวด โอ้ย ของแท้อีกแล้ว ส้มตำ อ่ะ
มา มาหามาออก
มาหามาออก เออ
ข่อยเอาเห็ดบัดนี้ โอ้ ก็ว่ามันพ้อเห็ดนั่นล่ะ คือว่า
เออ มา มา ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้ว เอา บ่นั่น เพิ่นบ่กินข้าว เพิ่นกินแล้ว จ้อยก็กินแล้ว แต่ก่อนนี่มาจอดรถตานี่เด้นี่ อันนี้กำลังย่างมาฮอดครึ่งทาง นี่แนวกินพี่น้อง แนวกินมาปลา ปลาทู เออ ปลาทู ปลาทู เพิ่นว่ากินปลาทูมันอุ่นท้องว่าซั่น ยายตุ๋ยพาว่า <laughs> นี่ล่ะของแซ่บเนี่ย บ้านข่อยตอนสมัยแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นควายน้อยเกียกตมเนาะ ป้าน้อยเนาะ ไปกินไปเลี้ยงควายไหม เอิ้นแต่ควายน้อยเกียกตมนี่ ปลาทู ปาด ข่อยมาเอาข้าวมาหลาย ข่อยว่าข่อยเอาข้าวมาหน่อย ปาด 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 แซ่บๆ มันกันเดี๋ยวมึงแล้วกิน อุ้ย ยังไงนะมัม
แซ่บๆ มันมีหมู
เนี่ย
นี่ นี่แม่เห็ดนั่น
นี่ นี่ของแท้
หวานมันเอาไปให้
มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะ นะ ลูกโดดบักพริก
ก็สิว่าจะบ่มาหอดพี่จะมันเก่ง นายก
เอ้า แน่นอนคือหยังเด้อ เพิ่นเฮ็ดรณรงค์อะเด้ มื้อนั้นที่เฮาเห็นนั่น
ยังว่านั่นแหละ
กินข้าวแล้วก็หาตัวนี่ เห็ดไข่เข้ามาแอบอยู่นี่ ไข่หน้าเขียว เฒ่าบ่ละเพิ่น เฒ่าบ่จ้า เฒ่าบ่ เอาบ่ได้บ่ มึงเห็ดหยังพี่น้อง เห็ดอะไร ว้าว เห็ดละโงกจ้า เอิ้นดีแต่เด้อ อุ้ย มันซ้อนพี่น้อง โอ้ ค่อยๆ ดึง โอ้ย โอ้ย ดอกไงปะ พี่น้อง โง่ก็สิไปทางเขา โอ้ย งามงาม ซ้อนเอาซ้อนพี่น้อง โอ้ย เอาไว้จังไดเขาจังสิบ่หมุน <laughs> นี่ดอกเดียว โอ้ย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เห็ดเกลือจ้ะ เห็ดเกลือ โอ้ จะขี้ดิน ล้างง่าย ล้างง่าย โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ เห็ดนกยูง ดอกเดียว อยู่ในป่า ต้องมนเขามาเอาพี่น้องเอ้ย ต้องมนอย่างเดียวนะ เห็ดนกยูง พี่น้องพามาเบิ่งอันนี้ เขาอยู่ในหลุม คนก็เลยบ่เห็นเขาพี่น้อง เขาเสียวจังเลยนะ เอามาเสียวมือแต่ เออ เอาจังเลยล่ะจ้ะ เออ อู้ ดอกงามพี่น้อง เห็ดไข่ใหญ่อยู่ในหลุมยาย มันอยู่ในหลุมมันก็เลยเหลือตาเขา <laughs> เออ แต่ว่าอยู่ในหลุมก็ว่ายัง มันเลยดอกหนึ่ง สองดอก อู้ ดอกงามสุดดอก ได้อยู่จ้ะ บ่ได้ขาซ้ำน้อง ได้แต่มื้อเช้านี่ยาย ปวก อันนี้ได้ดอกหนึ่ง มันเอาดอกน้อย <laughs> กลับบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย ทีมงาน